mombie
หัวนมแตก สาม ระดับ และเทคนิคการแก้ไขเมื่อหัวนมแตก
หัวนมแตกแก้ยังไงดีคะ
คือหัวนมแตกนะคะ อย่างที่บอกว่าต้องกลับไปอันที่หนึ่งเรื่องของท่านะคะจัดเมื่อจัดท่าได้ถูกต้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยเมื่อแตกแตกมีหลายระดับนะคะหัวนมคุณแม่จะปกติก็จะเป็นสีเนื้อน้ำตาลนิดนึงแต่ถ้ามันแดงขึ้นหรือมันเป็นชมพูนะคะหรือบางทีมันบวมๆช้ำๆอะไรอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็นระดับหนึ่ง
อืม อา อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะระดับสองก็คือมันแตกเป็นเส้นค่ะ
อาเริ่มเป็นแผลปริ
มันเหมือนเป็น อ่าเริ่มเริ่มแตกแบบนั้นนะคะเป็นเส้นเป็นร่องอะค่ะ
อา ค่ะ
นะคะแล้วก็พอระดับสามเนี่ยเขาเรียกว่าแตกเป็นดาวกระจาย
อ๋อ
คือแทนที่มันจะเส้นมันก็แบบมีหัวท้ายแล้วบางทีมีเลือดออก้ด้วยถ้าแบบสามนี้ก็แย่หน่อยนะคะทีนี้เขาบอกว่าจะแก้ไขยังไงไม่รู้ว่าระดับไหนเป็นยังไงอันนี้ให้ข้อมูลโดยภาพรวมนะคะ
โอ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
การหัวนมแตกไม่รู้ว่าแตกข้างไหนถ้าแตกไม่ใช่ทั้งสองข้างต้องเข้าให้ลูกกินนมข้างที่ไม่แตกก่อน
อา
นะคะเพื่อไม่ให้แรงที่เวลาลูกหิวเนี่ยมันทำให้มัน
กระแทกอา
แรงมากขึ้นนะคะและอันที่สองถ้าปกติที่เคยช่วยคุณแม่เนี่ยถ้าอมได้ลึกพอเนี่ยเหงือกจะไปกดที่ลานนมคุณแม่จะไม่ได้รู้สึกเจ็บมากแต่ถ้าแตกขนาดเลือดออกเดี๋ยวจะต้องมีวิธีการแก้ไขนะคะมันเรื่องท่าสำคัญแล้วก็หลังจากให้แล้วเนี่ยก็จะเอาน้ำนมตรงนั้นเนี่ยมาทาบริเวณหัวนมน้ำนมเราเนี่ยมีทั้งเป็นช่วยที่จะสมานให้หายเร็วจะต้องบอกว่าข้อดีของหัวนมแตกคือหัวนมจะหายได้เร็วมากนะคะเนื่องจากว่ามีเส้นเลือดมาเลี้ยงเยอะนะคะเพราะฉะนั้นการหายของมันจะเร็วกว่าแผลโดยทั่วๆไปแล้วก็ส่วนที่เรื่องของการทาเนี่ยบางคนก็อาจจะใช้พวกยาพวกครีมที่มาทาได้บ้างก็ต้องดูว่าอันนั้นเนี่ยปลอดภัย
อืม ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ อะฮะ
ไม่ใช่สารสังเคราะห์โดยทั่วไปก็จะเป็นพวกกลีเซอรีน
Lanolin
วาสลีนลาโนลินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะปลอดภัยที่ทาได้แต่เมื่อทาเสร็จแล้วเนี่ยให้ทาหลังจากที่ให้นม
อาค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เมื่อจะให้นมใหม่ก็ควรจะใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นซับเช็ดเบาๆหัวนมเนี่ยห้ามเช็ดรุนแรงนะคะ
ค่ะ
ห้ามแห้งพอแห้งปุ๊บจะแตกง่ายอีกอันนึงนะคะคุณแม่บางคนรักสะอาดมากค่ะ
อืม ค่ะ
เช็ดทั้งวันเลย
เช็ดแอลกอฮอล์เคยเจอไหมคะอาจารย์
เออนั่นนะคะพวกนั้นนะคะจะแตกเยอะเลยแล้วก็บางทีอาบน้ำก็ฟอกสบู่ไม่ต้องไปเน้นเลยค่ะแค่น้ำเปล่าก็พอนะคะถ้าเราไม่ได้ไปสมบุกสมบันอะไรมากแค่น้ำเปล่าก็เพียงพอค่ะค่ะ
<laughs> อา อา ค่ะ มีคนใช้หัวนมสมบุกสมบันด้วย เหรอคะอาจารย์ไม่ไม่น่าจะมี
<laughs> คือหมายถึงว่าไปเดินตามร้านตามอะไรที่เออเหงื่อออกอะไรอย่างนั้นนะคะ
อ๋อ เราไม่ได้เหงื่อออกอะไรเยอะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะถึงเหงื่อออกเยอะแล้วก็อยู่ในร่มไหมคะอาจารย์ มันอยู่ใน
ใช่ใช่
เขตปลอดเชื้ออยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยเชื้อโรค
คุณแม่ระวังอยู่แล้วต้องบอกว่าส่วนใหญ่คุณแม่ก็ระมัดระวังเรื่องความสะอาดอยู่แล้วถ้าเรามีลูกน้อยถูกไหมคะค่ะ
อา ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือว่า ถ้าเกิดว่าหัวนมแตกก็ดูว่าเป็นระดับไหนใช่ไหมคะอาจารย์ ถ้าเกิดว่าเป็นระดับที่ไม่มากก็แนะนำว่าให้เข้าเต้าอีกข้างหนึ่งก่อน
ค่ะ
แล้วก็อาจจะทาอื่นๆ อ่า เช่น วัสลีน
ค่ะ
กลีเซอรีน หรือว่าตัวเรื่องของ
ค่ะ
Lanolin ไปนะคะ แล้วเกิดว่าแตกสองข้างทำไงคะอาจารย์
ค่ะเออตะกี้ลืมบอกนะคะคุณหมอแอมขอบคุณมากทีนี้การแตกนี่อย่างที่บอกว่าพอแตกในระดับสองเนี่ยที่ว่าเป็นร่องเป็นรอยถ้าคุณแม่พอทนไหว
ค่ะ
นะคะ อันนี้พอทนไหวมันก็ดูโหดๆนะคะ
ค่ะ
คุณแม่จะให้จากเต้าก็ให้ไป แต่ถ้าแตกระดับสามแล้วเนี่ยมีเลือดออกด้วยเนี่ย
อืม ค่ะ
ขอแนะนำให้หยุดก่อน
อา
หยุดแต่ว่าการหยุดตรงนั้นเนี่ยต้องบีบน้ำนมออกมานะคะ
ค่ะ
เพราะถ้าไม่บีบออกมา มันก็จะมีปัญหาเรื่องของการการตันด้วย
นี่ค่ะ
แล้วก็การที่
นมหาย
ลดการสร้างน้ำนมด้วย
อาค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องคงการสร้างของน้ำนมไว้โดยการบีบน้ำนม
ค่ะ
จะเก็บไว้ก็ได้หรือจะป้อนแก้วให้ลูกกินก็ได้นะคะ
อือฮึ แล้วถ้าเกิดว่าน้ำนมที่มีเลือดของแม่ออกมาด้วยทานได้ไหมคะอาจารย์?
ค่ะ โอเค ทานได้ค่ะ เราเคยได้ยินเนาะ น้ำนมก็กลั่นจากเลือด
อืม
กลั่นจากอกถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็เป็นสารคัดหลั่งในร่างกายเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราคงจะแยกนมกับเลือดยาก
อือฮึ
นะคะเรากินได้ค่ะ ต้องบอกว่าปลอดภัยไม่ได้เป็นอันตรายค่ะ
ใช่คือกินได้ แค่ลูกกินไหมอีกเรื่องเพราะมันคาวไหมคะ
แล้วก็ปริมาณนิด
อาจารย์
แล้วมันปริมาณนิดเดียวเนาะมันแบบไม่ไม่ใช่ไหลแบบ
อา อ๋อ บางคนก็จินตนาการว่าต้องแบบสีแดงเหมือนในหนัง
โชกเลือดอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมจริง
<laughs> มันแค่ซึมซึมนิดเดียวค่ะค่ะ
ๆแค่ อ๋อ ถ้างั้นก็คือถ้าลูกไม่เหม็นหืน ไม่เหม็นคาวก็คือทานได้ปกติเด็กกินเพราะนมแม่ก็คาวอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์ <laughs> เด็กอาจจะชินอยู่แล้วกลิ่นก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก
ค่ะเด็กกินค่ะเด็กกินปกติค่ะ ใช่ค่ะ นมแม่ก็คาวอยู่แล้ว ใช่ ใช่ใช่